สวัสดีครับ ไข่เจียว ยุคเอ่อโควิดนะฮะ วันนี้เราจะมาทำ ไข่เจียวสไตล์แบบ ไข่ฟูประหยัดไข่แล้วก็ ประหยัดน้ำมันนะฮะ ก็ มาเริ่มกันดีกว่านะครับว่าจะ ทำยังไงง่ายๆหลายคนอาจจะดูแล้วแต่ผมเพิ่งจะลองทำดูลองดูนะครับ ก็ปกติทั่วไปฮะตอก ตอกไข่ใส่ปกตินะฮะ เราใช้ไข่สองฟองนะครับ ก็ปรุงรสตามใจชอบนะฮะใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปอันนี้ผมใส่แค่ซอสแม็กกี้อย่างเดียวนะครับ ทอดไข่ยังไงให้ ฟู ไม่อมน้ำมัน ทอดเสร็จน้ำมันยังเหลือใช้ได้ต่อนะฮะต้องประหยัดทั้งไข่ประหยัดทั้งน้ำมัน ครับ เดี๋ยวเรา พักตรงนี้ไว้ไปตั้งน้ำมันกันนะครับ ครับก็ มาเริ่มนะครับ ตั้งกระทะ นะครับ เปิดไฟใส่น้ำมัน ลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็เราไม่ต้องรอให้กระทะร้อนนะครับ เรา นำไข่ที่เราตอกไว้เนี่ย เทลงไปเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ครับ เราก็จะ ค่อยๆ เรื่อยๆนะครับ กลับไปเรื่อยๆ เพื่อดูข้างล่างนะฮะ ไม่ให้ติด ลองดูด้านล่างนะฮะว่าสุกหรือยัง ยังไม่สุกก็ ต้องรอก่อนนะครับด้านล่าง นะครับ พอดูแล้วข้างล่างกรอบมั่นใจแล้วก็ กลับกลับด้านเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ไฟเบาๆนะครับ ไม่ต้องแรงฮะ ลอง ค่อยๆขยับนะฮะ ดูว่าข้างล่างสุกหรือยัง สุกแล้วนะครับ แล้วก็ พลิกกลับมาเหมือนเดิม แล้วแต่ใครจะชอบแบบกรอบหรือแบบนิ่มๆนะฮะ ส่วนผมชอบนิ่มๆผมก็จะพอแค่นี้ ก็ปิดไฟ ครับก็ ยก นะฮะ ให้น้ำมัน หมดจากตัวไข่ก่อนนะฮะเราค่อย เอาไปพักไว้บนจาน เห็นไหมครับอันนี้ไข่แค่สองฟองนะครับ ได้เยอะขนาดนี้ ครับ เห็นไหมครับ น้ำมันยังเหลือเหมือนเดิมนะครับปกติเราทอดเนี่ยน้ำมันแทบจะไม่เหลือ น้ำมันยังเหลือใช้ต่อได้นะครับ ลองลองไปทำกันดูครับบางคนอาจจะ ทอดได้สวยกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมทอดออกมาไม่ค่อยสวยแต่รู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อย อมน้ำมันนะฮะ จะดูแห้งๆหน่อย ฟูๆกับไข่แค่สองฟอง นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จนะฮะทานได้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ